กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม เอ่อ ซูซี แต่นี่ก็เป็นเกมซูซีนะแต่นี่มันมี เกมภาคสองเป็น ดับนักดับเพลิงใครรู้จักเกมซูซีโหลดเลยครับ แล้วก็หาในลิงก์ข้างล่างที่เขาทำเกมภาคสองนะ เออเออ โอ้โห ระเบิดทำไมคน โอเคผมก็ลองเล่นมาแล้วเขาให้กด คนยังรูปปกติอยู่นะมีคนไหม้ ไฟไหม้ ไฟไหม้ต้องกดเริ่มเลย โอเค ช่วยเขาเลย อืมทุกสอน อ๋อเขาบอกเราเฉยๆเอิม นี่ก็ต้องสาดน้ำนี่สาดน้ำนะ อืมใครขับรถไม่เป็นก็ให้มันขับให้ได้นะแต่ต้องขับตามมัน มีตรงไหนบ้างเนี่ย จอด อืมตรงอย่างนี้แซ่มันถึงจะมันไปตรงนั้นได้ ที่ที่ตรงนี้มีไหม เรียนได้ เขาอาจจะไม่ได้เราออกก็ได้นะ เออ ได้นะ ขับรถไม่ค่อยเก่งเท่าลูกเลย ขับตรง ตรงว้าวไอ้ปีศาจ โอ้ย นั่นไงเจอไฟไหม้แล้ว เราแบบขอเวลา อือ ยอ อยู่ทั้งบ้านเลย อืม มีตรงไหนที่ไม่อีก ไม่มีแล้วใช่ไหม โอเคนั้น เราต้องดูให้ดีๆก่อน เฮ้ยนี่ไงโอ้ ไม่หนักเลยนะเนี่ย แบบนี้มีผีด้วยนะครับมีผี เนี่ยเนี่ยผี ไม่เชื่อดูหน้ามันดู เฮ้ยบ้านนี้ร้าง ทำไมบ้านนี้ร้างอ่ะ อยู่หน้าของผี นี่ น่ากลัวมาก นั่งเลย ผมทำได้ทุกอย่างเลยอ่ะ ผีแม่งก็อย่าอย่าเสียคนเยอะนะดาเมจมันแหลกมันแหลกเออมันแหลก โอ้ มาทั้งแกงเลยเหรอวะ คุณจะติดหรือเปล่าเนี่ยผมอ่ะ มันก็ติดผมเนี่ย เออเออ งั้นอาจจะไม่ใช่ตรงนี้ก็ได้โห นี่ไงผมเจอแล้วเห็นไหม อือหือที่โคตรแคบ ถือว่าเกมนี้ก็ มีผีเยอะนะ เยอะดีคุณลองได้ยินไปสิ รถผีมันทะลุ ยังไงไฟไหม้ นี่เราใส่หมอนนี่ก่อน คุณระวัง เฮ้ยคุณระวังทางนะคุณนะจ๊ะ เอ้าไอ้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 คนไม่มีมารยาท เอา นี่นะผมเจอคนละ จะมาช่วยบ้านของ หาได้เถอะ ยอยอ ไปกัน ที่ไปช่วยเด็กแล้วช่วยเด็กแล้ว อืมช่วยเด็กได้ไหม โอ้ โอ้โห อย่างแย่ ชัดเลยอ่ะ โอ้โห อันนี้เขาก็เต้น นี่เขาตบมีเดียมให้ ไม่ ไม่นะ โอ้โห โคตรแย่เลยอ่ะเป็นนักดับไฟนี่มันเหนื่อยจัง โอเคถือว่ามันก็สะอาดแล้วแต่เราต้องถูสบู่ ก็จะได้ดีขึ้นแล้วก็ ล้าง โคตรแย่ โอเคเอาผนังบ้านให้เรียบร้อยเลยนะอ้าสวย ต่อไปกัน เย้ ตัวดำ เออสร้างเหรอ จากสร้างน้อย เออ ลืมอ่าน แอปปินยูไม่ใช่เราดิ เอาไอ้โฆษณานี่แม่งมาทุกรอบ อืมเราจะเอาไหม โอเคเราไม่เอาใหม่แล้วกันพลชนะแล้ว อืมอืมอืมตื้ออันนี้คืออะไรเล่นกับเพื่อนเหรอโอ้โหต้องใส่รหัสเจ็ด คูณ อ้าว หนึ่ง เจ็ด คูณหก แล้วแต่หนึ่งบวกหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งสองสิครับ โอ้ ฮะ ถูกไหม กระโดดไป อืมนี่ปีแต่เขา อันนี้ก็ลงตัวนี้นะครับ ไฟไหม้ตรงหมู่บ้าน อันเดิมหรือเปล่า ผมว่าที่ตอนนี้มันน่าจะมีของนะ นั่นไงตัวไฟไหม้เหรอ โอ๊ยเออเราจะไขอบขอบคุณ ต้องฉีดยาแก้ลำบงฉีดยาไม่รู้ ตรงไหนมีบ้าง ขอบคุณ อุ้ยเกือบชน นายเจอแล้ว จะเดินได้ดีมากเลย ไปตรงนี้ไปตรงนั้นไปตรงนั้นเลย เอ้ยเออ โอ้ไม่ ไม่กินอะไรเอ้ยไม่ไอ้โจรสลัดหมอน่ะลำบาก โอเคผมต้องทำการช่วยโลก เนี่ยมันต้องไกลเกิน ต้องไปตรงนี้โอเคเรือตึงสลัด ไม่ถึง โอเคต้องทำการบิ้วมัน ยิงยิงยิง จะฆ่าฉันไม่ได้หรอกเพราะฉันคืออันธพาล โอ้ไม่นะ สู้เขาเลยเดี๋ยวนี้ นี่เดี๋ยวทุกคนมาหาผม เจอเร็วมาก เราต้องสู้กันระเบิดตรงนี้ โอ้ย อย่างยาก ใครก็ได้มานะ จะไม่ปล่อยฉันฆ่าแก ไอ้สลัดตัวยังไม่ก่อเขา จ้าตัวมันเกิดไปก่อน อือหือ ระเบิดอีกไหม บ้าเลย ฉันไม่อยากให้เด็กน้อยคนนี้ตายอย่าตายเถอะนะอย่าตายอย่าตายอย่าตาย เย้ช่วยเด็กน้อยเท่ากัน เย้เด็กน้อยเต้นเลย นี่คือฝาของท้องที่ยิงน้ำ เออแอป เออไอไม่ออก โฆษณาเยอะเหลือเกิน น่าจะ เอาใหม่ไหมครับไม่เอาอ่ะ อืม